มื้อนี้ที่มาเฮ็ดปลาดุกคลุกฝุ่นพี่น้องครับ กำลัง นี่คือเครื่องเคียงต่างๆเอา มีปลาดุก2ตัวครับปลาดุกนี่เฮาย่างมาเรียบร้อยแล้วย่างให้สุกด้วยเลย ย่างขั้นตอนการเฮ็ดคืออันดับแรกต้องแกะปลากันเอา แกะปลากันครับ แกะปลาเฮาแกะแผงหลังออก นั่นนะครับผม แกะแผงหลังออกเลยเอากระดูกข้างในออกครับ เดี๋ยวติปักข้อเด็กหน่อย ปักขอดข้อผู้ใหญ่พร้อมครับผม แกะออก ปลาดุกเนี่ยมันไม่มีกระดูกอยู่สองส่วนคือส่วนใน กระดูกหลักคือกระดูกแกนกลางกับกระดูกใต้ท้องนะครับเด้อ เฮ็ดลาบคือกันต้องเอากระดูกคนเดียวให้เบิดกันนะปักข้อ ติดข้อเลยแหละ เลาะออก เรียบร้อยหนึ่งตัวแล้ว ทีนี้ตัวที่สองครับผม เลาะ เอาแผงหลังออก เอา เอาออกให้เบิดนะ ปลาดุกกับปลาดุกตามท้องตลาดทั่วไปกันเฮาขี้ข้านย่างเฮาก็ไปเอามาจากตลาดมาที่เขาย่างขายทั่วไปนะครับผมเอามาเฮามา แต่ต้องย่างให้สุก ต้องย่างให้สุกเพราะเฮาที่เฮ็ดแต่น้ำราดอย่างเดียวนะ เอาคุณแม่ไอ้น้ำจิ้มมันเฮ็ดจังไดบัดนี้มีเครื่องหยังแหน่เครื่องปรุงมันเอาบอกเพิ่นเด้อเอาเครื่องปรุงมีหยังแหน่
น้ำจิ้มก็มีพริกป่นข้าวคั่ว ชูรส ตะไคร้ มะนาวหอมแดง กะต้นหอมค่ะแล้วก็มี สะระแหน่ไว้ โปะหน้า
เอาต่อไปขั้นตอนการเฮ็ด น้ำจิ้มบัด เฮ็ดจังไดแหน่
กะต้มน้ำซุป
ต้มน้ำซุป
พอประมาณนิดนึงกับตัวปลาค่ะ ต้มน้ำซุป
ต้ม จุดไฟแล้วครับ จุดไฟเรียบร้อยแล้ว
น้ำซุปนี่มีเกลือ
มีเกลือ
แล้วก็
นิดนึงี
รสด ค่ะรสดีหน่อยนึงพอประมาณกับน้ำค่ะ
รสดีจังหน่อย
ต้มให้สุกต้มให้เดือดเลยค่ะ
ต้มให้เดือดเลยเด้ เดือดจังหน่อยนึง เลยจังไดต่อไปบัดนี้
น้ำเดือดแล้วก็ มา เสร็จแล้วค่ะ
ปิดแก๊ส เอาหยังใส่ก่อน
น้ำเดือดแล้วก็เครื่องปรุง
เอาพริกป่นใส่หน่อยใส่หลายก็ตามมักน่ะเนาะ
คนใส่ อยากเผ็ดก็ใส่
ก็ใส่หลายๆ
หลายๆจักหน่อย อันนี้ข้าวคั่วจ้ะ
ข้าวคั่วครับบัดนี้ข้าวคั่วก็
ข้าวคั่ว
ใส่ตามมักอีกคือเก่า
ใส่ตาม ให้มันหอม จ้ะ
ใส่ตามที่เฮามักกันล่ะ
จ้ะชูรส อันนี้ผงนัวด้วยค่ะขาดบ่ได้ค่ะ
ผงนัว เพื่อให้มีรสชาติที่แซ่บขึ้น
จ้ะ
แล้วยังอีกครับ
เอา เสร็จแล้วเครื่องเคียงที่เฮาเตรียมไว้
เฮาเตรียมไว้มีต้นหอม
จ้ะ หอม ตะไคร้ที่เฮาหั่นไว้ค่ะ
ตะไคร้แล้วก็
ตะไคร้ที่เฮาหั่นไว้แล้วก็หอม
หอมอ๋อเอาคลุกใส่กันเบิดเลยครับเอาคลุกใส่กันเบิดเลย
ค่ะ นี่ค่ะ
เอาคลุกใส่กันบัดนี้ก็
บีบมะนาว
บักนาวนี่ใส่หน่อยใส่หลาย
ให้เปรี้ยวค่ะปลาดุกคลุกฝุ่นนี่คือจัดเปรี้ยว
อ๋อ เน้นเปรี้ยวว่าซั่นดอกอ๋อเปรี้ยวเผ็ด
เปรี้ยวเผ็ด จ้ะ
สำหรับขี้เหล้า สำหรับกับแกล้มนะ
จ้ะ เปรี้ยวเผ็ดเผ็ด
เห็นแล้วก็อยากแล้วครับบัดนี้
จ้ะ
เปรี้ยวๆเผ็ดๆ โอ้ยนี่ครับหน้าตาเป็นจังซี่ได้อบัดนี้โอ้
แล้วก็ตามด้วย
ย น้ำปลาเอา
น้ำปลาค่ะ นี่ค่ะน้ำปลาแซ่บค่ะ
แซ่บคักน้ำปลารสยี่ห้อนี่ ใส่พอประมาณเนาะ
ใส่ให้มันออก เปรี้ยวเผ็ด เค็มนิดๆค่ะ
เค็ม อ๋อเค็มนิดๆแล้วกันต่อไปเฮาเฮ็ดจังไดบัดเนี่ย
เราต้องชิมมึงค่ะ
อ๋อต้องชิมน้ำไอ้ราดที่เฮาจะต้อง ราดปลาดุกนี่
จี๊ดจ๊าดค่ะ
จิจาด เอา ขั้นตอนต่อไปก็คือ
เสร็จแล้วเราก็ราด
ราดลงตัวปลาเลยครับผม
ค่ะ
ราดลงตัวปลา นะครับราดในทั่วราดในเบิดเลยครับผม ให้เครื่องเคียงนี่ทั่วตัวปลาให้มันซึมซาบเข้าในตัวปลานั่นนะ เฮาตักกินตัวไหนของตัวปลาเฮาก็จะได้รสชาติของ น้ำ จิ้มของเฮา นั่นล่ะครับครับครับโอ้ย เอา เสร็จแล้ว เอาสะระแหน่มาใส่บัดเนี่ย
เสริมสวยค่ะ
เสริมสวยด้วยสะระแหน่ นี่คือหน้าตาของ ปลาดุกคลุกฝุ่นครับผมพี่น้องหน้าตาเป็นแบบนี้
บ้านเฮาก็เอิ้นปลาดุกเกียกตมค่ะ
ปลาดุกคลุกฝุ่นหรือปลาดุกเกียกตมนั่นเอง
ค่ะ
เดี๋ยวครับเราไปกินกับข้าวหรือเป็นกับแกล้มกันครับเอาแค่นี้นะครับเนาะเดี๋ยวมื้อหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ